บ้านผีมอญ เป็นบ้านผีสิงอีกแห่งหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในจังหวัดกาญจนบุรี เดิมบ้านหลังนี้เป็นของสามีภรรยาชาวมอญคู่หนึ่ง ซึ่งมีอาชีพทำสวนผลไม้ สองคนนี้อยู่กันอย่างสันโดษ ไม่เกี่ยวข้องกับใคร และหวงแหนผลไม้ในสวนของตัวเองยิ่งนัก เพราะเนื่องจากมีคนชอบแอบลักขโมยผลไม้ในสวนของพวกเขาไปอยู่เสมอ แต่ทั้งสองก็ทำได้แค่เพียงว่ากล่าวตักเตือน แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีโจรบุกเข้ามาทำร้ายสองสามีภรรยาจนถึงแก่ความตาย และนำศพไปซ่อนไว้ในสวนหลังบ้าน และเมื่อข่าวการตายของทั้งสองแพร่สะพัดออกไป ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ก็ฉวยโอกาสเข้ามาลักขโมยผลไม้ในสวนกันเป็นการใหญ่ แต่ว่ากันว่า ทุกคนที่เข้ามาขโมยผลไม้กลับไป ล้วนเจอดีกันแทบทุกราย เพราะถูกวิญญาณของสามีภรรยาชาวมอญคู่นี้ ตามไปทวงของคืน นอกจากนี้ยังพบว่า มีชาวกะเหรี่ยง ตายอยู่บริเวณใกล้เคียงเป็นจำนวนถึงเก้าศพ ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นเพราะความอาฆาตแค้นของสามีภรรยาคู่นี้ จึงตามไปทำร้ายและเอาชีวิตด้วย